ใครที่ไม่มีออมืดเนี่ยไอ้กิจนี้ก็น่าจะเลือกกันแทบทุกคนอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าไม่เติมตอนนี้เนี่ยไปเติมเปิดตอนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นออมืดโอกาสได้เยอะเท่านี้แล้วไงสู้ซะหน่อยเจอกูนี่ออมืด สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Summoner War Sky Arena กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะโดยคลิปนี้เป็นคลิปที่หลายๆคนน่าจะรอยคอนรอคอยนั่นเองแหมเปิดคลิปมาก็เล่นมุกซะแล้วเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่ผมจะทำการเติมเงินแต่ไม่ใช่เติมเงินเกมนี้ครั้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าจะเป็นการเติมเงินก่อนที่ตู้ออมืดจะออกนี่ทุกคนตู้พิเศษครบรอบสิบเอ็ดปีเนี่ยตอนนี้มันเหลืออีกประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะออกแล้วนะครับแล้วประเด็นคือนี่ทุกคนปีกลุงนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดนะครับทุกคนไปเท้าความดูคลิปล่าสุดก่อนแม่มันเจ้มจนซะเหลือเกินสงครามครั้งนี้ตอนแรกไอ้เติมเงินครั้งสุดท้ายผมกะไว้ว่าจะเป็นให้คลิปล่าสุดนี่แหละแต่ว่าไอ้คลิปล่าสุดเนี่ยมันดันมีของอะดิเกมมันดันล่อซื้อนะครับจะให้ทั้งทีมให้ตัวดีๆมาเลยก็ได้ให้ต้องเสียตังค์ต่อเนื่องอีกเกมนี้มันร้ายจริงๆนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ผมก็เลยจัดให้นะฮะแล้วโหแล้วจัดแบบชุดใหญ่ด้วยทุกคน scroll ข้ามธาตุยี่สิบสามใบนะครับมี scroll แสงมืดสามสิบใบแล้วมันเป็นการกระชิงแบบระยะสั้นนะครับคือไม่มีเวลาเก็บสะสมของไม่มีอะไรเลยผมเติมไปประมาณสองชุดใหญ่ๆมั้งบัญชีผมถึงกระทักมาว่าช่วงนี้ก็ใช้เงินเพลาๆหน่อยนะหนักข้อเหมือนกันนะเราเนี่ยเดือนหกเดือนเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยโดนรูดซับโดนคอลเซ็นเตอร์เหรอเปล่าครับโดน Summoner War นี่แหละโอ้ แต่ว่าผมมีตัวช่วยครับผมทุกคนถ้าใครคิดจะเติมเงินนะครับผมมีร้านดีๆจะมาแนะนำนะฮะเติมได้ถูกกว่าเราเติมเองนั่นเองนั่นก็คือเติมเกม Richman Shop ถูกกว่าเติมเองบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมชั้นนำมากมายพร้อมแอดมินคุณภาพดูแลตลอดทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึงสิบเดือนเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ก็ตามนั้นเลยนั่นเองนะครับโอ้ยอันนี้จะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่ตู้ออมืดจะออกแต่ว่า rate up ก็อย่าไปคาดหวังมากนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเอา ไอ ดี ของคนฝากเปิดสกอร์มาเปิดเนี่ยอัตราการเข้า rate ของมันเนี่ยโอ้โหแทบจะเป็นหนึ่งในหก หนึ่งในเจ็ดเลยอะแต่คนเรามันก็ต้องมีความหวังหรือเปล่ามาเดี๋ยวเราทำการลั่นกันเลยดีกว่า Channel สิบสองมาสละทาวนะครับแล้วก็สักการะเจ้าที่ปึ๊บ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 เค มา ไอ้หนูตอนนี้ใครที่ดูอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดกันสักหนึ่งถูกใจนะครับแล้วก็ถ้าชอบเนี่ยฝากกด subscribe กันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์สู้ชีวิตคนนี้นี่ถ้าเป็นคนอื่นผมว่าแม่งยอมแพ้ไปนานแล้วนะ <laughs> เติมเงินขนาดนี้น่าจะหกหลักแบบประมาณสักสามทบสี่ทบแล้วอะตั้งแต่กิจกรรมครบรอบสิบเอ็ดปีเข้ามาทุกคนไม่อยากจะนึกย้อนมาเดี๋ยวเราเริ่มที่ scroll แสงมืดกันก่อนเลยละกันนะครับคลิปนี้น่าจะไม่ยาวมากเนอะเพราะว่าของไม่ได้มีเยอะมากไม่เยอะมากแต่แพงมากนะครับบอกเลยโคตรแพงคลิปนี้นี่น่าจะสักยี่สิบกว่า เค ราวๆนะเราจะไม่พูดหน่วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแม่ตีสามสิบใบเป้าหมายของเรา lock on นักพยากรณ์สาวธาตุมืดโกงนิยามคำสั้นๆของมอนตัวนี้นะครับโกงจนแบบโกงจน อาร์ ที เอ ไม่น่าเล่นเพราะฉะนั้นขอใช้มาเล่นบ้าง <laughs> มาลุยค่อยๆบรรจงเปิดไปผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมเปิดแสงม่วงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปปิดแสงม่วงกันดีกว่าจะได้ลุ้นๆหน่อย มา ไปยี่สิบเก้าใบยาวๆนะครับ โอเค cutscene ไหม โอ้ยถือว่าผ่าเร็วนะครับ assassin สาวพราวเสน่ห์เฮ้ยมาถูกท่าแล้วครับแต่ว่าผิดดาวไปหน่อย <laughs> ผิดดาวไปหน่อยน้องขอ cutscene นะครับรอบนี้ถ้ามันออกมาเป็นมอนแสงมืดห้าดาวเนี่ยมันจะมี cutscene เลยเพราะว่าเรามีปีกสีรุ้งโอเค ลุย ฉลามมาดิ โอ้ยโอกาสได้ห้าดาวเกมนี้คือมันไม่มีการันตี แล้ว rate up ก็เป็น rate up แบบ rate ที่ไม่ rate <laughs> rate มโนยี่สิบห้าครับ ขอมาตั้งแต่ตรง scroll แสงมืดเลยได้ไหมจะได้ไม่ตึงมากยี่สิบสี่ใบละ โอเคค่อยๆใจเย็นนะครับ scroll นี่คือยั้งแพง พี่บอกเลยว่ายั้งแพงไงน้อง โอเคใจเย็น ไอของที่เราได้มาอ๋อเรายังไม่ได้กดรับด้วยโอเค อยากจะ save moment นี้ไว้จริงๆเผื่อว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยจะได้โหลด save มาเปิดใหม่นะครับ ยี่สิบสองใบแล้ว หวังว่าเราจะไม่ต้องโหลด save แล้วกันนะ ไม่ใช่อะไรมันโหลดไม่ได้ไอ้น้อง มนุษย์กิ้งก่า เราเมื่อกี้ผ่าซะเร็วนะครับ ผ่าเร็วแต่ผ่าเกลือ <laughs> ไปเรื่อยๆสิบเจ็ดครับ สิบหก สิบห้าครับ เอาหน่อยขอเอามืดหน่อยครับ โอ้ยสิบสาม สิบสอง ผมควรจะได้ประมาณสองผ่านะครับจากของที่มีทั้งหมดตรงโซน scroll แสงมืดอ่ะสิบเอ็ด แปลกๆละแปลกๆแล้วน้องอะไรครับเนี่ย <laughs> อันนี้คือผมเติมทุกอย่างที่มันสามารถเติมได้แล้วมันได้ scroll แสงมืดหรือว่าข้ามธาตุเลยนะทุกคนเรียกว่ากระชิงหมดอะแพ็คไหนที่มันมีโอกาสได้ scroll แสงมืดแบบคุ้มๆอะผมใส่หมดทุกแพ็คเลยนะเฮ้ย com2us เราใจกับนายแล้วอะนายใจกับเราบ้างดิโอ้โหจะต้องกินเงินอีกกี่หมื่นกี่แสนฮะเราใจกับนายขนาดนี้แล้วอะนายไม่ใจกับเราเลยไป เก้า แปดแล้วครับ อันนี้มันผ่าปกติอะ ไม่น่าจะเข้า cutscene นะครับโอ้โหครับโอ้โห joke joke มืดนะครับเริ่มเข้าเขาขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้เป็นธาตุมืดใช่ไหมครับตอนนี้เป็นธาตุมืดแต่มีระเบิดเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเนี่ยไม่ต้องสืบเฮ้ยเอาอะรอบหน้าต้องห้าดาวธาตุมืดแล้วก็มีระเบิดแล้วล่ะสักพักแม่งออกมาเป็นหล่อมืด <laughs> โอ้โหใครจะเล่นก็เล่นนะถ้าออกมาเป็นอย่างนั้น แต่เอาให้ออกก่อนตอนนี้นะเอาให้ออกก่อน โอ้ย ผ่าห้าดาวทำไมมันยากจังวะน้อง สี่ครับ สามครับ โอ้โหไม่ได้จริงดิ แม่งเอ้ย scroll แสงมืดหมดไปแล้วครับเรียบร้อยอยากจะร้องไห้ <laughs> เหลือ scroll ข้ามธาตุอี scroll ข้ามธาตุเนี่ยโอกาสได้ห้าดาวแสงมืดอะจริงๆมันมากกว่า scroll แสงมืดอีกนะได้โปรดช่วยพิสูจน์ให้เห็นแล้วก็ไอ้ตู้ scroll ข้ามธาตุเนี่ยมันสามารถใช้ rate up ได้ด้วยนะครับ ไปครับ อสูรตัวแรกก็ได้เรื่องนะฮึบ อืมมันผ่านหน่วงๆแต่ไม่น่าใช่อุ้ยอันนี้จะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่ตู้ออมืดจะออกเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเนี่ยต้องห้าดาวธาตุมืดแล้วก็มีระเบิดแล้วล่ะอุ้ย มังกรลม อุ้ยได้ห้าดาวแล้วแต่ว่าไม่ใช่แสงมืดนะครับไอ้บ้าเอ้ยห้าดาวแต่ไม่ใช่แสงมืดอะดีแม่งออกมาจากข้ามธาตุด้วยเอาหน่อยลูกพี่ฮึบอุ้ยทุกคนมากระตุกนิดนึงปะ อืม ถ้ามี cutscene น่ะรู้เรื่องทุกคนเพราะว่าผมไม่มีปีกม่วงธรรมดาของเรามีปีกลุ้งเลย แต่มันก็ต้องกระตุกแรงป่ะผมว่านะถ้ามันจะเข้า cutscene ได้ใช่ไหมครับ น่าจะต้องกระตุกยี่สิบ อันนี้แปลกๆนิดนึงหรือเปล่า แปลกๆนิดนึงตอนนี้มันแปลกๆแล้วเติม สองหมื่น กว่าบาทแล้วไม่ได้มอนใหม่สักตัวเนี่ยแปลกๆละ <laughs> แปลกไหมน้องโอ้ย เอาดีๆ โอ้โหกาโกยอาโกยลืมไม่ต้องมาแล้วนะสิบแปดครับ สาวปืนโหด โอ้โห เฮ้ย โอ้เมียแสง แม่งเอ้ยของแรหายากซะด้วยสิบหกครับ Jack O'Lantern สิบห้าครับ Jack O'Lantern ธาตุเดิมตัวเดิมโอ้โหโอกาสเปิดอย่างนี้ได้นี่แม่งพอๆกับเปิดได้ห้าดาวแสงมืดเลยวะเนี่ยอยากจะถามแค่ว่าทำไปทำไมครับเนี่ย <laughs> พี่ทำอย่างนั้นไปทำไมครับเนี่ย อุ๊ยทุกคน ไม่แน่ โอ้ยโลโบกระตุกทุกครั้งที่ผ่าได้โลโบ อยากจะเป็นลม แล้วมันมาแค่ห้าดาวตัวเดียวเลยดิ
Surprise, motherfucker.
แล้วก็โอ้ทุกคนครับ เมื่อกี้แจ็คโอแลนเทิร์นไฟสองตัวติดใช่ป่ะรอบนี้โลโบน้ำสองตัวติดอันนี้นี่คือเหมือนแบบเปิดได้ออมืดไปแล้วอะความยากประมาณนั้นเลยครับแต่ก็อยากจะถามคำถามเดิมเลยว่าทำไปทำไมครับเนี่ยความยากที่ไม่มีประโยชน์ขยันจังเลยเกิดแต่กับกูเนี่ย <laughs> โอ้ยอยากจะกรีดร้องออกมาดังๆอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวบอมน้ำออกมาอีกตัวฮาเลยนะ อยากจะบ้า เหลือสิบใบแล้วทุกคนเอาเป็นว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเนอะจะได้อะไรก็ช่างแม่งเหอะผมแบบแผลมันแบบตายด้านไปแล้วไอ้คลิปที่แล้วอะค่อยแบบตื่นเต้นขึ้นมานิดนึงก่อนหน้านี้คือผมปลงไปแล้วแต่เกมเนี้ยนะตอน อาร์ ที เอ ช่วงก่อนตัดคือผมแบบไม่ได้เข้าเกมเป็นแบบสองอาทิตย์แล้วมั้งปล่อยเซอร์จะคอจะเพชรจะอะไรก็แล้วแต่ปุ๊แล้วแต่พี่เลย ผมยอมแล้ว <laughs> เฮ้ยโลโบน้ำมึงเลิกออกดิ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
โอ้โหไม่พักไม่ผ่อนเลยมึงนี่มันม้อนกันซีนจริงๆเอาเป็นว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเนอะจะได้อะไรก็ช่างแม่งเหอะแล้วแต่พี่เลย
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โอ้ยนี่มันสกอร์โลโบน้ำหรือไงวะเนี่ย <laughs> เปิดโลโบน้ำได้ติดกันสองตัวถึงสองครั้งอย่างนั้นน่ะเหรอโอกาสเปิดอย่างนี้ได้นี่แม่งพอๆกับเปิดได้ห้าดาวแสงมืดเลยวะเนี่ยอันนี้นี่คือเหมือนแบบเปิดได้ออมืดไปแล้วอะความยากประมาณนั้นเลยครับมึงนี่มันม้อนกันซีนจริงๆ <laughs> หัวจะปวด โอ้โหแล้วห้าดาวไม่มาอีกเลยหลังจากมังกร ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังทุกคน โอ้โห เหลือสี่ใบแล้ว ช่างมัน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดช่างมัน อัศวินแห่งความตายไม่น่าจะใช่อัศวินที่ตาย ดูจากทรงแล้ว อันแน่บูมมืดไอ้น้อง rate up ซะด้วย ไป เรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลย เจ็บปวดว่ะทุกคน เป็นทุกคนทุกคนเซ็งไหม ตั้งแต่กิจกรรมครบรอบสิบเอ็ดปีเข้ามาเนี่ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่โอ้โหผมไม่กล้าไม่กล้านับเลยว่าเติมไปเท่าไหร่นะแล้วประเด็นคือห้าดาวแสงมืดตัวที่ได้มาเล่นเพิ่มก็คือศูนย์ตัวครับ อยากจะบ้าก็ตู้ออมืดก็จบลงไปแล้วนะครับไม่เหลืออะไรเลย <laughs> แม่งเอ้ยกิจกรรมนี้ก็คือเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ <sighs> มันจบแล้วครับนาย เราได้ลุ้นอีกสี่ใบสี่ใบสุดท้ายแล้วใครที่ดูมันจนถึงตอนนี้นะครับอย่างน้อยๆก็กดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนอะเพราะอย่างที่เห็นเลยว่าเกมมันมันไม่เอาผมแล้ว <laughs> เกมมันไม่เอาผมแล้วมันไม่เติมพลังไฟไม่เติมใจอะไรให้ผมแล้วก็ต้องได้คนดูนี่แหละมาสี่ใบขำๆไป สาม สองครับ <coughs> คัสซีนไป <laughs> บูมมืดตัวที่สามอันแน่บูมมืดไอ้น้อง <laughs> โอเคแล้วก็หนึ่ง เรียบร้อยนะพดเต๋าได้บูมมืดมาสองตัวดินี่ถ้าเป็นสายซีกวอลนะป่านนี้แบบกรีดกราดวีดไวกระตู้วูไปแล้วแต่เผอิญผมมันไม่ใช่สายซีกวอลดิไอตอนผมตีซีกอย่างจริงจังบูมมืดก็ไม่มา มาเดี๋ยวผมแถมให้อันนี้คือแถมนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกันคนละหนึ่งถูกใจด้วยอันนี้คือแถมนะครับ ผมแค่เสียดายเฉยๆตู้ออมืดแม่งจะออกแล้ว ขอลุ้นอีกสักสามใบแล้วกัน เฮ้ยห้าดาวจะไม่ได้จริงเหรอ
คำเตือน เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดคิดเยอะๆ หากจะทำตาม
ห้าดาวไอ้หนู อืม ตาแบงเปิด ขนาดนี้แล้ว แล้วคิดดู scroll แสงมืดอ่ะมันโอกาสได้ห้าดาวอ่ะยากกว่า scroll ส้มอีกอ่ะขนาด scroll ส้มยังขนาดนี้ <laughs> เฮ้ย ไอ้หนู ไม่มาสักตัวเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้น่าจะถึงสองร้อยใบแล้วไหมเนี่ย <laughs> ระหว่างกระหน่ำ เฮ้ย แปลกๆละ โอ้โห ว่าจริงๆผมไม่น่ามาเลือกเปิดเวลานี้เลยวะเนี่ย โอ้โหแล้วสิบแถมหนึ่งไม่มีด้วยช่วงนี้ เรียกได้ว่าไม่มีแถมไม่มีแจกอะไรทั้งนั้น มีแต่เติม มีแต่เติมแล้วก็เกลือวนลูปไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทุกคนครับ ดูเอาไว้นะครับผมถึงบอกไงว่าเล่น Summoners War ได้เนี่ยเล่นเกมกาชาทุกเกมบนโลกนี่คือแบบ easy คุณจะมีภูมิต้านทาน <laughs> คุณจะมีภูมิไม่ว่าความเกลือจากเกมไหนๆก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพียงคุณฝึกฝนวิชากำลังภายในจากเกม Summoners War ไปแล้วโอ้โห จะมีสักกี่เกมที่เรียกได้ว่าเติมไปจริงๆมันไม่ใช่แค่ สองหมื่น คลิปนี้นะครับ นี่ถ้านับมาตั้งแต่โอ้โห <laughs> ไม่อยากนับเลยเนาะอีโลโบน้ำไม่ชอบหน้ามันเลยวะ โอเคผมยอมแพ้แล้ววะทุกคน <laughs> ผมยอมแพ้แล้ววะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่เรากำลังทำอะไรอยู่วะ ผมแค่อยากจะเปิดได้ห้าดาวสักตัว แล้วก็ไปแลกเศษแสงมืด เกมมันยังไม่ให้ทุกคนดูดิ นี่เราเปิดมาสี่ร้อยใบแล้วนะห้าดาวไม่ได้สักตัวเลย อ่ะดูดิมันจะมาเมื่อไหร่ บางทีก็อยากจะรู้เหมือนกัน ผมควรจะยอมแพ้ใช่ไหม เฮ้ย ไอ้ชาย บ้าปะเนี่ย โอ้โห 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 เดี๋ยวผมเปิดจนถึงพันใบนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องพอ ผมว่าเกมมันเกินมาแล้ว โอเค แม่งเอ้ยกว่าจะมา เฮ้ย แล้วมาไม่ตรง rate up ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร จุดประสงค์ของเราก็คือได้มอนซ้ำอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มาแลก อันนี้คือผมพยายามทำเต็มที่ทุกอย่างแล้วนะครับทุกคน สู้ชีวิตแบบขั้นสุดแล้วอะ <laughs> ตะแบง ตะแบงจัดๆอะตอนเนี้ย มา สามใบสุดท้ายของ stream นี้แล้วครับ ไม่ใช่ stream นี่คลิป เฮ้ย ใครจะเปิดอะไรก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ อย่ามาเจอประสบการณ์แบบที่ผมเจอเลยก็คือ เหมือนเอาเงินไปทิ้ง เออ สามใบ หนึ่ง สอง โอเคครับ ยอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้จริงๆ ลาก่อนตู้ออราเคิลมืด ตู้ล่อซื้อนะครับ ผมโดนมันล่อซื้อไป เฉพาะช่วง moment ที่ตู้มันเข้าเนี่ย น่าจะโดนไป น่าจะยังไม่ถึงหกหลักครับ แต่ว่าก็ใกล้ๆอยู่ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ละกัน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาร่วมลุ้นสนุกๆด้วยกันเนอะ อย่างที่บอกเลยว่ากำลังใจของผมเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาดูคอยพิมพ์คอมเมนต์ คอยให้กำลังใจ คอยแบบเออจะแซวจะอะไรก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆสำหรับคนทำคอนเทนต์อย่างผมเนอะ ก็คลิปนี้ขอตัวพักไปเยียวยาจิตใจตัวเองก่อนละกันนะครับ มีไหวจริงๆ <laughs> แล้วก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดนะครับ สามารถไปดูได้ คลิปล่าสุดนี่ก็คือดวงโคตรดีแล้ว แต่มันมีแบบอะไรที่มันแบบคอนฟลิกต์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มันแม่งเอ้ย ไหนๆมึงจะมาแล้วอ่ะ มึงอะนะ โอ้ <laughs> ประมาณนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ ohbigz ก็ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับ ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันไว้ด้วย ผมก็เหมือนเดิมครับไม่ยอมแพ้แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวขอไปทำใจก่อน เดี๋ยวรอแพ็คที่มันแบบน่าเติมน่าเติมมากกว่านี้เนอะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับคลิปนี้ไปละครับ บ๊ายบาย Peace Woo <laughs> แม่งเอ้ย ไอ้เปรต <laughs>